ทุกท่านคะวันนี้ค่ะเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะได้ลงพื้นที่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกค่ะ ในการร่วมกันนะคะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาลดอุบัติเหตุ บริเวณแยกแม็คโครเก่านั่นเองค่ะ โดยท่านสิริชินหานพิทักษ์พงศ์ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะนำทีมคณะผู้บริหารค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องดังกล่าว ซึ่งในวันนี้ค่ะ เรามีทางด้านของพันตำรวจเอกวชิรพงศ์สิทธิรุ่งโรจน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก มาร่วมพูดคุยกับเราเพื่อหาแนวทางแก้ไขในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งสองท่าน ว่าเราวันนี้เรามาทำอะไรกัน และเราจะมีแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างไรค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ โดยผมและก็ทีมช่างนะครับของเทศบาลมาดูพื้นที่เกิดเหตุเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีเจ้าที่ตำรวจนะครับ ประสบอุบัติเหตุถึงกับเสียชีวิตนะครับ แล้วหลายต่อหลายครั้งที่พื้นที่เนี้ย อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก เราจึงมาช่วยกันหาวิธีทางแก้ไข ซึ่งวันนี้โชคดีมากนะครับ ได้รับ ทางตำรวจนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับสภ.เมืองพิษณุโลกนะครับ พร้อมทีมงานมาลงพื้นที่ร่วมกันนะครับ เพื่อหาวิธีการป้องกันและแก้ไขไม่อยากให้เกิดเหตุอย่างนี้ซ้ำ ครับอีกครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่าหลายแนวทาง แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องปรึกษานะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจด้วยเพราะการกวดขันวินัยจราจรนะครับ ก็สำคัญนอกจากป้องกันแล้วนะครับ เราก็ต้องเอ่อนอกจากมาแก้ไขแล้วเนี่ยเราต้องหาวิธีการป้องกันด้วยนะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างเทศบาลกับทางตำรวจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ออกหาทางออกร่วมกันนะครับ
ก็ตามที่รับแจ้งมาครับช่วงนี้ครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับแล้วเราก็ได้วิเคราะห์อุบัติเหตุแล้วว่าเกิดจากหนึ่งสภาพอุปกรณ์แล้วก็สภาพถนนนะครับตอนนี้ก็จะนำเรียนท่านนายกเทศบาลนะครับก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์กลวยยางหรือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับแล้วก็มีการปรับปรุงทาสีเพื่อเห็นเด่นชัดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะตรวจสอบอุบัติเหตุย้อนหลังว่ามีเหตุผลอื่นหรือเปล่าจะได้นำเรียนท่านเพื่อแก้ไขร่วมกันต่อไปครับ ก็ตอนนี้นายกให้ผมตรวจสอบแล้วครับว่าอุบัติเหตุหรือจุดสุ่มเสี่ยงหรือจุดที่ว่าเราต้องกวดขันวินัยจราจรเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีบริเวณไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปนำเรียนแล้วก็ได้ปรึกษาท่านรองผู้กำกับจราจรสารวัตรจราจรเพื่อนำเรียนร่วมกันและก็ปรับปรุงอุปกรณ์ร่วมกันครับ
By nature's hand. Each.